เจ้าตัวน้อย มันอยู่ระดับกลาง เทียบเท่ากับคนระดับเก้าขั้นสูง ชิ
ควบคุมมันสิ
ห๊ะ เสียงใคร จากไหนกันน่ะ หรือเพราะว่าพลังปราณคล้ายกันจึงสื่อสารเข้าใจกันได้ จะให้ใช้พลังปราณควบคุมสัตว์ขั้นกลางตัวนั้นเหรอ เพ่งจิต ไป สัตว์ตัวนี้กำลังสั่นกลัวเรารึ ควบคุมวิญญาณ ดูเหมือนว่านี่คือจิตวิญญาณของมัน แต่ว่าจิตวิญญาณของมันจะอ่อนแอกว่าหมาป่าปีศาจแดงที่เจอรอบก่อน แล้วเจ้าหมาป่าปีศาจแดงที่เจอรอบก่อนพลังจะอยู่ที่ระดับใดกันแน่นะ
ใช้จิตวิญญาณเพื่อสื่อสารกับเสือชูตันแบบนอบน้อมและเป็นมิตร มันจะเชื่อฟังโดยไม่ขัดขืน แบบนี้แหละ ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป อย่ารีบร้อน
สำเร็จ ร้ายเหมือนกันนะเราอะ ขอบใจเจ้ามากนะ ดูเจ้าสิ บึกบึนใช้ได้ จะเอามันกลับไปยังไงดีนะ แบกเจ้ากลับไปแบบเท่ๆดีกว่า หรือจะขี่กลับไปดีนะ
แล้วแต่เลย เพราะชีวิตข้าอยู่ในมือท่านแล้ว
ตามมา ก่อนกลับหาอีกสักตัวเอามาเป็นเพื่อนเจ้าดีกว่า ณ หน้ากำแพง ปีศาจบุก รีบแจ้งท่านปรมาจารย์โดยด่วน ปีศาจบุก ปีศาจบุก
พลทหารรายงาน
มีเสือสีดำและเสือสีแดงพุ่งมาทางประตูเมืองขอรับ พลังงานที่แผ่ออกมาน่าจะอยู่ที่ระดับ9ด้วยขอรับ
ปกติแล้วเสืออัคคีกับเสืออัศนีมักจะอยู่สันโดษ แล้วมารวมตัวอยู่ด้วยกันได้ยังไงกัน เย่เฉินล่ะ ไปตามเย่เฉินมาเร็ว
เหมือนจะเห็นมีคนอยู่บนหลังเสือด้วย มันไกลไปจนข้ามองไม่ชัดเลย
เย่เฉิน เป็นไปได้อย่างไรเล่าท่านลุง ฮะ นั่นเย่เฉิน
พ่อ ลุง ข้าเอง
เย่ปิงลงไปถามเย่เฉินว่าเกิดอะไรขึ้น
รับทราบ ท่านปรมาจารย์เย่เฉิน ทำไมท่านถึงมากับสัตว์อสูรขอรับ เย่ปิง ไปบอกท่านพ่อและท่านลุงเปิดประตูเมืองเร็ว จะไม่เป็นไรแน่หรอขอรับ สัตว์อสูรระดับ9เลยนะ หาต้องกลัวไม่ นี่คือแมวที่ข้าจับมาเลี้ยงเอง ท่านอย่ามาล้อข้าเล่นสิ มีใครไม่รู้จักสัตว์อสูรพวกนี้บ้าง พวกมันทั้งน่ากลัวและดุร้าย ถ้าเข้าไปในเมืองผู้คนต้องแตกตื่นแน่นอน รีบไปบอกท่านพ่อและท่านลุงว่าสัตว์อสูรพวกนี้อยู่ในความดูแลของข้า รับทราบจะรีบนำข้อความนี้ไปแจ้ง ปรมาจารย์เย่เฉินบอกว่าพวกนั้นถูกทำให้เชื่องแล้ว และขอให้ท่านเปิดประตูเมืองให้ที
พิชิตสัตว์อสูรแล้วยังไม่พอยังสามารถทำให้มันเชื่องได้ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก ถ้าเสืออัคคีและเสืออัศนีเชื่อฟังเย่เฉิน เท่ากับว่าเรามีคนระดับ9เพิ่มมาอีก2คนเลย แต่ถ้าสัตว์พวกนี้อาละวาดขึ้นมาพวกเราไม่สามารถสู้กับมันได้เลยนะ งั้นเอาไว้ในเขตของข้าเอง ข้าจะดูพฤติกรรมของพวกมันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าว่าก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกัน จะได้ดูว่าสัตว์อสูรพวกนี้จะทำร้ายผู้คนหรือไม่
ท่านพ่อ ท่านลุง นี่คือสัตว์เลี้ยงใหม่ของข้าเอง
เย่เฉิน ลูกไปเอาสัตว์อสูรระดับ9พวกนี้มาจากไหนกันเหรอ แล้วพวกมันไม่ดุร้ายหรือลูกพ่อ เย่เฉิน คิดดีแล้วหรือไม่ที่จะเลี้ยงสัตว์อสูรพวกนี้ ปกติแล้วพวกมันไม่เชื่อฟังคำสั่งของมนุษย์คนใดสักคนเลยนะ
เดี๋ยวปั๊ดจับตุ๋นเนื้อซะหรอก ข้าขอโทษด้วย
เออ
ยังไม่สำนึกอีก นั่งลงเดี๋ยวนี้
สัตว์อสูรสามารถเชื่อฟังเหรอ เย่เฉิน นี่เจ้าทำให้มันเชื่อฟังได้ยังไงกันน่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเชื่อมจิตวิญญาณและพลังปราณพวกเขาคงได้งงกันเป็นแน่แท้ พอลูกได้ใช้เทคนิคลับที่ได้เรียนรู้มาจากตำราลับ เดี๋ยวเอาไว้อธิบายต่อภายหลังนะ มันจะไม่ทำร้ายใครแน่นอนนอกจากคำสั่งของลูกเอง ถ้าไม่เชื่อท่านพ่อและท่านลุงหลิวลองมาสัมผัสดูได้
เอาไงกันดี ท่านลุงลองก่อนเลย ก็ได้ อืม ไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้ที่ได้เห็นมุมมองเช่นนี้
พวกเจ้าเล่นกับท่านลุงของข้าหน่อยเร็ว
ฮะ โอ้ ฮะ เล่นแบบนั้นน่ะเหรอ ใช่แบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ดูมันสิ ท่านพ่อ ท่านลุง น่ารักใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
จบกันภาพลักษณ์สัตว์อสูร
เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่สัตว์อสูรขี้เล่น ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ดุร้ายนะ ผู้อาวุโส พวกนี้จะไม่ดุร้ายกับผู้คนจริงหรือไม่ ไม่แน่นอน นอกจากคำสั่งของข้าเอง ปรมาจารย์ยืนยันแล้ว มามา สัตว์อสูรระดับ9เลยนะ นั่นสิ โห ขนของมันดูนุ่มน่าสัมผัสมาก เจ้าไปลองกับข้าไหม ไปดิ เจ้าก็ไปคนเดียวสิ มาชวนข้าทำไม ว้าว อย่าเบียดข้า เบียดไรเล่าเจ้ามาทีหลังเองนะ จะมาทะเลาะกันทำไม ดูความสวยงามของเสือกันดีกว่า
เย่เฉิน ว่าแต่พลังของสัตว์อสูรพวกนี้คืออะไร
พวกนี้แสดงพลังออกมายังไม่หมด แต่ที่แน่ๆไม่ต่ำกว่าระดับ9แน่นอน
เยี่ยมมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ตระกูลเย่จะทรงพลังยิ่งขึ้น เดี๋ยวลุงมานะ ไปดูครัวหาเนื้อมาให้พวกมันก่อน เดี๋ยวพ่อจะให้คนสร้างบ้านให้พวกสัตว์อสูรอยู่ใกล้ที่พักเจ้านะ เพื่อความสะดวกในการดูแลพวกสัตว์อสูร พรุ่งนี้จะมีการจัดงานฉลองเอาสัตว์อสูรไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มขวัญและกำลังใจให้ผู้คนในตระกูลเย่เรามากยิ่งขึ้น
ได้ท่านพ่อ ณ ในเมืองช่วงเช้า
คนส่งของโปรดเข้าคิวรอแล้วเข้ามาเซ็นชื่อ ซูเป่ยมีของกำนัลมาให้ได้แก่ อำสีม่วง เห็ดหลินจือ
กิ่งปะการัง โสม50 ปีและโสม100 ปี ยารักษาต่างๆ
ท่านเบาซิง ท่านเบาดิง เชิญเข้าด้านในก่อน
ข้ามาแสดงความยินดีกับท่านด้วย
ขอบคุณท่านปรมาจารย์และท่านอาวุโสทั้งหลายที่เดินทางมาไกลเพื่องานในวันนี้ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรอก เดินทางแค่นี้เอง ใช่ไหมพวกเรา ใช่แล้ว ทุกคน ฉันมีบางสิ่งจะประกาศให้รับรู้โดยทั่วกัน เย่เฉินพลังถึงขั้นปรมาจารย์แล้ว และได้รับเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งรุ่นต่อไป โอ้ ยินดีด้วย เด็กคนนี้อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอน งานเลี้ยงในวันนี้สุราดีๆมากมาย ขอให้ทุกท่านได้สนุกกับงานที่พวกเราได้จัดขึ้น ขอบคุณ
เชิญ เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้เขาทำตัวแปลกๆไปนะ นั่นมัน แถวนี้แหละ ไม่มีใครเห็น ถอดจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าจะอยู่แถวๆนี้ เจอตัวแล้ว มานี่เอง พลังจิตวิญญาณแปลกๆ หรือจะเป็นสัตว์จากโลกวิญญาณกลายเป็นร่างมนุษย์กันนะ โอ้ ท่านราชาปีศาจ โปรดยกโทษให้กับผมด้วย กับผมมาดี
เข้ามาจากที่ไหน แล้วมาทำอะไร ทำไมถึงเรียกเราว่าราชาปีศาจกัน
หรือมันจะเป็นพวกเดียวกับหมาป่าพวกนั้น กับผมเป็นผู้ส่งสารขอรับ ปกติแล้วเป็นทหารสอดแนมอยู่ในวังสิงโตขอรับ วังสิงโตคืออะไรกันนะ แล้วไอ้หมอนี่มาทำอะไรกัน หรือว่ามันจะจำคนผิดกัน งั้นปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปแล้วกัน มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ราชาสิงโตได้รับสั่งให้กับผมมาเชิญท่านไปยังราชวังของพวกเราเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัวขอรับกับผม หากท่านเสด็จมา
ฐานะของราชาสิงโตคืออะไรกัน
ท่านเป็นขั้นสูงสุดของราชาปีศาจ มันคืออะไรกันแน่นะ วังสิงโตแถมยังมีราชาปีศาจสูงสุด อะไรกันเนี่ย
เจ้ากลับไปบอกเขาด้วยว่าข้าขอขอบใจในน้ำใจที่เชิญชวน แต่ตอนนี้ข้ายังมีสิ่งที่ต้องทำ
ก่อนจะไปวังสิงโตได้ กระผมมีบรรณาการจากวังสิงโตมาให้ท่านด้วย
งั้นเจ้ารอที่นี่ ข้าจะให้คนมารับเจ้าเอง
ขอรับกระผม ไม่คิดว่าท่านราชาปีศาจจะพูดใจดีขนาดนี้ นี่ถ้าข้าพูดผิดไปทำให้ข้าตายได้เลยนะ เกือบไปแล้ว หลังจากนั้น ชายวัยกลางคนมีเคราใส่เสื้อดำเหลือง โอ้ นั่นไง ใช่เขาแน่ๆ ท่านตามข้ามาทางนี้ ขอรบกวนด้วย พวกเจ้าเป็นใคร เป็นแค่พลทหาร
ท่านปรมาจารย์ มีคนจำนวนหนึ่งบุกเข้ามาในงาน พวกเราไม่สามารถหยุดเอาไว้ได้ ระดับพลังไม่ต่ำกว่าระดับ 9 ด้วย
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองของตระกูลเย่ ใครกัน มันช่างกล้าทำอย่างนี้ พลังระดับ 9 หรือว่าตระกูลเย่กำลังมีปัญหากับพวก ใครที่มันกล้าบุกตระกูลเย่ของข้ากัน
ในตงหลิน กษัตริย์และเชื้อพระวงศ์จะไปไหนก็ได้
เย่เชิงเทียน เจ้ากล้ามากที่เอ่ยปากเช่นนั้น
หรือว่าต้องให้กษัตริย์มาเองหรือไง เขาคือ ลูกชายของราชาตงหลิน เจ้าชาย ลูกชายของราชาตงหลิน
เปิดตัวมาก็หาเรื่องเลยนะ
วันงานครึกครื้นแบบนี้ให้ข้าพลาดได้อย่างไรกันเล่า ท่านเจ้าชายน้อย
โอ้ ท่านเดินทางมาไกลคงเหน็ดเหนื่อย ทหาร ไปเอาเก้าอี้ทองคำมาเร็ว
เจ้าเองหรือที่เป็นปรมาจารย์คนใหม่ของตระกูลเย่ กล้าหาญยิ่งนัก เชื้อพระวงศ์มายังไม่มาทำความเคารพอีก ที่นี่คือตระกูลเย่ไม่ใช่วังของกษัตริย์ ท่านได้วางตัวเหมาะสมให้น่าเคารพหรือไม่
พูดจาได้หาญกล้าดี เจ้าคิดว่าตัวเองได้เป็นปรมาจารย์แล้วจะทะนงตัวได้เหรอฮะ เพียงแค่เป็นปรมาจารย์หน้าใหม่ก็ริอาจต่อกรกับราชาตงหลิวหรือไง ถ้างั้น ลองเจอกองทัพเกราะดำไหม เจ้าชายน้อย ข้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ซูเอี้ยน เจ้า ก็อยากลองดีกับข้าเหมือนกันหรือไง อย่าลืมสิว่าข้าจะทำอะไรก็ได้ ยังนั่งอยู่เฉยอีก ข้าเพียงบอกท่านพ่อวันเดียวกองทัพเกราะดำก็มาถึงแล้ว เมืองนี้และตระกูลเย่ของเจ้าจะราบเป็นธุลีดินแน่
มันกล้าเอาชาวบ้านและพี่น้องมาต่อรอง ถ้าฆ่ามันตอนนี้ย่อมส่งผลไม่ดีต่อตระกูลและเมืองแน่นอน ข้าจะยอมมันไม่ได้
หรือว่าตระกูลเย่จะทำการก่อกบฏล่ะ หืม เสืออัคคี เสืออสนี สัตว์อสูรระดับ 9มาได้ยังไงกัน ตัวเดียวข้าก็แทบจะไม่ไหว แล้วนี่มาสองตัวพร้อมกัน ใครจะไปชนะได้เล่า
เฮ้ย ทำไมพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่ หรือว่าตระกูลเย่ควบคุมสัตว์อสูรระดับนี้ได้เหรอ
ว่าไง อยากอวดเบ่งอีกรึเปล่า
มีสัตว์อสูรเพียงแค่สองตัวยังมาปากดี ต่อให้มีอีกสิบสิบตัวก็ไม่สามารถทำให้ข้าเปลี่ยนใจได้หรอก ครูฉิน ฆ่าสัตว์พวกนั้นซะ รับทราบ ตึงมือจริงๆ ข้านำทาง ตะโกนอะไรฮะ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit, man, I'm on it.